อย่าให้รู้นะว่าแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ
แล้ว
ถ้ารู้นะว่าแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ คอยดูนะ
พี่อย่าพูดอย่างนี้สิฉันใจไม่ดีหมด
กลับมาหัวสิบเอ็ดแผลตัวต่างหาก
นันทพร นันทพรอยู่ไหนเนี่ย
พี่อะไรพี่
นันทพรอยู่ไหน
อยู่นี่ เดี๋ยวมา
โอ้โห เมียพี่ สวยขึ้นเป็นกองเลยเมียพี่ เมียพี่จะไปไหนเนี่ย พี่ไม่อยากห่างเมียเลย
ไอ้สีชน
ต้องปากดี ขอบคุณ
มึงไปไหนมาฮะ
ขอบคุณนะคะ
เมียพี่
ฮะ
มึงไปไหนมา
พี่ประคองให้นะเมียพี่
นี่
ไม่ต้องอะไรขนาดนั้น
นี่มึง มึงเมียตะเข้หรือเปล่าเนี่ย
เมียพี่เนี่ยสีชนเนี่ยเนี่ยชนเมียสีชนไง
โอ้ พี่ไปช่วยเจ้า
ไปช่วยเจ้า
มีชัยชนะกลับมาเนี่ยฟังนี่น้อง เอาไงอะ
ไปไหนมาเนี่ยพี่อลังคยี
มึงงงอะไรเมียมึงจังเนี่ย
ถึงว่าเงินทองที่พี่เก็บมา ที่พี่หามาได้
ทำไม
นี่แอบไปตัดกระโปรงหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
โถพี่อะ
ไม่เหมือนเมียกู
ทำไม
ทำไม
เมียกูนี่สงสัยไปตลาดลงเกลือมาแน่เลย นี่มึงชอบมือสองไงเนี่ย
ป้า
นันตพร
จ้า
พี่ดีใจเหลือเกิน
ป้าพี่
ดีใจเรื่องอะไรจ้า
ป้ามานั่งกันหนูเนี่ย
ที่ได้ไปเจอพระองค์ท่านอธิราชราชา พระองค์ได้เห็นฝีไม้ในมือของพี่
จ้าพี่
พระองค์ให้พี่เป็นนายทัพ
เฮ้ย
จริงเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ฉันดีใจด้วยนะจ๊ะพี่
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ที่พระองค์ให้พี่
อะไรอะไรอะไร
เออ
เดินทางเข้าสู่เมืองหลวง
พรุ่งนี้สามโมงเช้า
เข้าเมืองหลวงจริงเหรอจ๊ะเออพี่รอ
พระองค์บอก
ไม่
นันทพรแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
เดี๋ยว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 
ฉันเก็บของก่อนเข้าเมืองจริงเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
จ๊ะ
พี่ยังไม่พูดจบเลย
ช้อน
ทำไมเล่าเดี๋ยวฉันเก็บของแป๊บเดียวรอก่อน
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยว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  นันทพรฟังพี่ก่อน
พี่ชอนค่อยไปเก็บของ
เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าหกล้มผัดกะเพรานั่นนะจะกระทืบ
จะเก็บของไงจะเข้าเมืองเอาไว้บ้านเดี๋ยวบูดต้องเอาไปด้วย
ฟังก่อนฟังก่อนน้อง เออ มันมีอีกเรื่องนึง
พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า
ทำไมจ๊ะ
พระองค์จะอุปการะครอบครัวของพี่
อืม
แต่พระองค์ได้ย้ำนักย้ำหนา มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องขึ้นเฝ้าได้
เออ
แต่ทหารของราชบุตรอธิราชราชา ห้ามมีเมียมีเมียหัวขาด
ห้ามมีเมีย
เนี่ยถึงถึงบอกไง ไปไม่ได้
ไอ้สีชน
ไม่รู้ล่ะ
ไอ้ตายสิวะ
เดี๋ยวตกลงกูชื่อสีชนอีกใช่ไหมเนี่ย
เออมึงชื่ออะไร
เป็นหมีชื่อพี่หมี
ไม่รู้ล่ะ
ไอ้หมีเหรอ
ในเมืองน่ะ ต้องมีแต่ผู้หญิงสาวๆสวยๆทั้งนั้นแน่ๆเลย
ใช่
เป็นตายยังไงฉันก็จะไปกับพี่ไม่ยอมจริง ๆด้วย
ใช่
อยู่กันมาป่านนี้แล้วยังไม่เชื่อใจกันเลยเหรอจ๊ะว่าผัวได้รักนันตพรคนเดียวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องมาพูดเลย
ไม่ยอมนะนันอย่ายอมนะไม่ยอม
ไปไม่ได้
ไม่ยอม
เมย์ใส่ชุดใหม่ไม่ได้แซวจังเลยนะ
ก็ตัดมันสิ
ชักรำคาญซะแล้ว
จะบวชแล้ว ต้องเก็บเงินไว้บวช